สวัสดีครับนักเรียนทุกคน สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ครูจะพาเรียนเกี่ยวกับ action ต่างๆนะครับ ซึ่งจะจะต่างจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยนะครับ คลิปที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ลงไปเลยนะฮะ จะเป็นอาหารกับเครื่องดื่มใช่ไหมครับนะอาหารก็ฉันอยากรับไก่หรือหนูอยากได้ไก่สักชิ้นหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ จะเป็น I would like a chicken I would like a chicken นะครับอ่าถ้าเป็นเอ่อน้ำสิครับ อยากได้เครื่องดื่มสักสักอย่างหนึ่ง I would like a drink I would like a drink นะครับ หรือถ้าอยากรับเป็นเค้กสักชิ้นหนึ่ง I would like a cake I would like a cake เห็นไหมครับ อันนี้คือสิ่งของกับอาหารและก็เครื่องดื่มนะครับ ต่อไปนะครับ วันนี้ครูจะพาดูคลิปนี้นะครับ พาฝึกคลิปนี้เลยนะครับ จะไม่ใช่ a จะเปลี่ยน a เป็น to เห็นไหมครับ ฝรั่งก็จะมีแค่นี้ เปลี่ยน a เป็น to เปลี่ยน to เป็น a แต่ว่า to มันจะใช้นำหน้า action ต่างๆนะครับ action ก็คือแสดงอาการเดิน วิ่ง ว่ายน้ำ ไปมา ดื่ม กิน นั่ง นอน พูด ทำงาน อย่างเงี้ยนะครับ นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยนะครับ เราจะได้ฝึกใช้กันนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อเราอยากเสนอกิจกรรมต่างๆให้ผู้อื่น จะใช้ to นำหน้าคำกริยานั้นๆทุกครั้งนะครับนะทีนี้ครูก็นำคำศัพท์คำกริยาสำเร็จรูปมาให้นักเรียนใช้จากคลิปที่สี่นะฮะเนี่ยครับคำว่าไปที่นั่นอย่างเงี้ยครับ go there เนี่ยครับนะโอเค ถ้าเห็นนะครับครูขีดเส้นใต้แบบนี้นะครับคำสุดท้ายเนี่ยครูดึงมาจากคลิปที่สี่ทั้งหมดเลยนะครับ มาให้นักเรียนฝึก เพราะคลิปที่สี่ใช้ตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลยนะครับหนึ่งร้อยคำนะนั้นมันสำคัญมากนักเรียนไปฝึกคลิปที่สี่ได้เลยนะครับ โอเค เห็นไหมครับ สังเกตว่าจะมี to นำหน้าคลิปที่สี่หมดเลยเนี่ยครับ to อย่างนั้น to อย่างนี้อยู่ในคลิปที่สี่นะ โอเค คุณอยากไปที่นั่นไหมพูดว่า Would you like to go there? Would you like to go there? นะครับ เดี๋ยวบทคลิปนี้จะฝึกอย่างละสองครั้งนะครับ ใช่ ฉันอยากไปที่นั่น Yes, I would like to go there. Yes, I would like to go there. ไม่ ฉันไม่อยากไปที่นั่น No, I wouldn't like to go there. No, I wouldn't like to go there. นะครับ ไปหน้าต่อไปเลยครับ ต่อไป คุณอยากมาที่นี่ไหม พูดว่า Would you like to come here? Would you like to come here? ใช่ ฉันอยากมาที่นี่ Yes, I would like to come here. Yes, I would like to come here. ไม่ ฉันไม่อยากมาที่นี่ No, I wouldn't like to come here. No, I wouldn't like to come here. ไปข้อต่อไปเลยครับ ต่อไป คุณอยากไปคนเดียวไหม Would you like to go alone? Would you like to go alone? ใช่ ฉันอยากไปคนเดียว Yes, I would like to go alone. Yes, I would like to go alone. ไม่ ฉันไม่อยากไปคนเดียว No, I wouldn't like to go alone. No, I wouldn't like to go alone. ไปดูข้อต่อไปเลยครับ ต่อไป คุณอยากไปด้วยกันไหม พูดว่า Would you like to go together? Would you like to go together? Would you like to go together? ใช่ พวกเราอยากไปด้วยกันนะครับ เราไม่ได้ยืนคนเดียวนะครับ เรายืนอยู่กับเพื่อนสองคนขึ้นไปนะครับ เมื่อกี้ถาม you you ตัวนี้แปลว่าพวกคุณนะครับ ไม่ใช่แปลว่าคุณอย่างเดียวนะครับ แปลว่าพวกคุณก็ได้นะครับอ่าพวกคุณอยากไปด้วยกันไหม ถามใหม่ว่า Would you like to go together? Would you like to go together? ใช่ พวกเราอยากไปด้วยกัน Yes, we would like to go together. Yes, we would like to go together. ไม่ พวกเราไม่อยากไปด้วยกัน No, we wouldn't like to go together. No, we wouldn't like to go together. ไปข้อต่อไปเลยครับ เราจะพูดอย่างละสองครั้งนะครับ เราจะได้คำศัพท์เยอะๆ ได้ประโยคเยอะๆ นะครับ อ่า เดี๋ยวก็เราก็สามารถที่จะฟังดูหลายๆ รอบได้นะครับ เราจะได้เก่งๆ แล้วก็เพิ่มความคล่องขึ้น ต่อไปคุณอยากไปเที่ยวไหมคำว่าไปเที่ยวภาษาอังกฤษว่า go out นะครับ แปลว่าไปเที่ยวนะครับ คุณอยากไปเที่ยวไหม Would you like to go out? Would you like to go out? ใช่ ฉันอยากไปเที่ยว Yes, I would like to go out. Yes, I would like to go out. ไม่ ฉันไม่อยากไปเที่ยว No, I wouldn't like to go out. No, I wouldn't like to go out. ไปฝึกข้อต่อไปเลยครับ ต่อไปคำศัพท์จากคลิปที่ สี่ นะครับ ไปไปช้อปปิ้งนะครับ go shopping go shopping เสียง shop เสียงลมเยอะๆนะครับ เพราะว่ามีตัว sh นะฮะทำปากจูๆเสียงลมนำมานะครับ go shopping go shopping นะครับ คุณอยากไปช้อปปิ้งไหม พูดว่า Would you like to go shopping? Would you like to go shopping? ใช่ ฉันอยากไปช้อปปิ้ง Yes, I would like to go shopping. Yes, I would like to go shopping. ไม่ ฉันไม่อยากไปช้อปปิ้ง No, I wouldn't like to go shopping. No, I wouldn't like to go shopping. ข้อต่อไปเลยครับ ข้อต่อไปคำศัพท์ไปบ้านหรือกลับบ้าน พูดว่า go home พูดให้ติดกันนะครับ go home คุณอยากไปบ้านไหม คุณอยากกลับบ้านไหม Would you like to go home? Would you like to go home? นะครับ เวลาเราไปเที่ยวดึกๆดื่นๆนะฮะ หรือไปเที่ยวตอนกลางวันแล้วเราเหนื่อยแล้ว เราเบื่อแล้วเราอยากกลับบ้านก็ถามเลยครับ คุณอยากกลับบ้านไหม ถามว่า Would you like to go home? Would you like to go home? ใช่ ฉันอยากกลับบ้าน Yes, I would like to go home. Yes, I would like to go home. ไม่ ฉันยังไม่อยากกลับบ้าน No, I wouldn't like to go home. No, I wouldn't like to go home. ไปข้อต่อไปเลยครับ ต่อไป คุณอยากไปเดินเล่นไหม ไปเดินเล่น เอามาจากคลิปที่ สี่ นะครับ Go for a walk. Go for a walk นะครับ อ่า เปลี่ยนแค่ตัวท้ายนะครับ ไปเดินเล่น go for a walk คุณอยากไปเดินเล่นไหม Would you like to go for a walk? Would you like to go for a walk? ใช่ ฉันอยากไปเดินเล่น Yes, I would like to go for a walk. Yes, I would like to go for a walk. ไม่ ฉันไม่อยากไปเดินเล่น No, I wouldn't like to go for a walk. No, I wouldn't like to go for a walk. ไปหน้าต่อไปเลยครับ ต่อไป คุณอยากไปวิ่งเล่นไหม Go for a run เห็นไหมครับ แค่เปลี่ยน walk จากหน้าที่แล้วนะครับ เปลี่ยนตัวสุดท้ายเป็น run นะครับ เปลี่ยน walk เป็น run แค่นั้นเองครับ Go for a run. Go for a run.
Run หันลิ้นตรง run นะครับ run เสียงเนอะเป็นแค่เสียงลมนะครับ อ่าพร้อมนะครับ คุณอยากไปเดิน คุณอยากไปวิ่งเล่นไหม Would you like to go for a run? Would you like to go for a run? ใช่ ฉันอยากไปวิ่งเล่น Yes, I would like to go for a run. Yes, I would like to go for a run. Yes, I would like to go for a run. ไม่ ฉันไม่อยากไปวิ่งเล่น No, I wouldn't like to go for a run. No, I wouldn't like to go for a run. No, I wouldn't like to go for a run. ไปข้อต่อไปเลยครับ ข้อต่อไป คุณอยากไปว่ายน้ำเล่นไหมนะครับ เราก็เปลี่ยนตัวสุดท้ายนะครับ ตอนแรกๆจะเป็น walk ใช่ไหมครับ go for a walk อันเมื่อกี้ก็ go for a run อันนี้ go for a swim เห็นไหมครับ สังเกตว่าฝรั่งเขาจะเปลี่ยนแค่ตัวท้าย ความหมายเปลี่ยนนะครับ อ่า เปลี่ยนเป็นคุณอยากไปว่ายน้ำเล่นไหม Would you like to go for a swim? Would you like to go for a swim? ใช่ ฉันอยากไปว่ายน้ำเล่น Yes, I would like to go for a swim. Yes, I would like to go for a swim. ไม่ ฉันไม่อยากไปว่ายน้ำเล่น No, I wouldn't like to go for a swim. No, I wouldn't like to go for a swim. ไปหน้าต่อไปเลยครับ คำศัพท์คลิปที่สี่ไปตอนนี้พูดว่า go now คุณอยากไปตอนนี้ไหม Would you like to go now? Would you like to go now? ใช่ ฉันอยากไปตอนนี้ Yes, I would like to go now. Yes, I would like to go now. ไม่ ฉันไม่อยากไปตอนนี้ No, I wouldn't like to go now. No, I wouldn't like to go now. ข้อต่อไปครับ คุณอยากไปวันนี้ไหมครับไปวันนี้พูดว่า go today จากคลิปที่สี่นะครับ go today คุณอยากไปวันนี้ไหม Would you like to go today? Would you like to go today? ใช่ ฉันอยากไปวันนี้ Yes, I would like to go today. Yes, I would like to go today. ไม่ ฉันไม่อยากไปวันนี้ No, I wouldn't like to go today. No, I wouldn't like to go today. ข้อต่อไปครับ ต่อไป คุณอยากไปคืนนี้ไหม Would you like to go tonight? Would you like to go tonight? ใช่ ฉันอยากไปคืนนี้ Yes, I would like to go tonight. Yes, I would like to go tonight. ไม่ ฉันไม่อยากไปคืนนี้ No, I wouldn't like to go tonight. No, I wouldn't like to go tonight. ข้อต่อไปครับ คุณอยากไปกับฉันไหม Would you like to go with me? Would you like to go with me? Would you like to go with me? ใช่ ฉันอยากไปกับคุณ ถามมีตอบ you นะครับ Yes, I would like to go with you. Yes, I would like to go with you. Yes, I would like to go with you. ไม่ ฉันไม่อยากไปกับคุณ No, I wouldn't like to go with you. No, I wouldn't like to go with you. ข้อต่อไปครับ ต่อไป คุณอยากไปกับปีเตอร์ไหม Would you like to go with Peter? Would you like to go with Peter? Would you like to go with Peter? ใช่ ฉันอยากไปกับเขา นะครับ เวลาถามถามเป็นชื่อคนปีเตอร์นะครับ เวลาตอบนะครับ ให้เปลี่ยนเป็นคำว่าเขาเหมือนฝรั่งนะครับ ใช่ ฉันอยากไปกับเขานะเขาก็คือต้องเป็นคำว่า him เท่านั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ Yes, I would like to go with him. Yes, I would like to go with him. ไม่ ฉันไม่อยากไปกับเขา No, I wouldn't like to go with him. No, I wouldn't like to go with him. No, I wouldn't like to go with him. ไปข้อต่อไปเลยครับ ต่อไป คุณอยากไปกับแอนนาไหม Go with Anna นะครับ Would you like to go with Anna? Would you like to go with Anna? Would you like to go with Anna? ใช่ ฉันอยากไปกับหล่อน เราเปลี่ยนแอนนาเป็นหล่อนนะครับ เพราะว่าเรารู้ไปแอนนาเป็นผู้หญิงนะครับ ก็เป็น her นะครับ Yes, I would like to go with her. Yes, I would like to go with her. Yes, I would like to go with her. ไม่ ฉันไม่อยากไปกับหล่อน No, I wouldn't like to go with her. No, I wouldn't like to go with her. ไปข้อต่อไปครับ ข้อต่อไป คุณอยากไปกับพวกเขาไหมนะครับ เห็นพวกเขามาเรียกนะครับ เพื่อนมาเรียกอยู่ข้างนอกหน้าบ้านนะครับ สองคนขึ้นไปนะครับ อ่า ก็ใช้ them ได้แล้วนะครับ them ที่เป็นลิ้นโผล่ให้ฟันขบนะครับ คุณอยากไปกับพวกเขาไหม Would you like to go with them? Would you like to go with them? Would you like to go with them? ใช่ ฉันอยากไปกับพวกเขา Yes, I would like to go with them. Yes, I would like to go with them. ไม่ ฉันไม่อยากไปกับพวกเขา No, I wouldn't like to go with them. No, I wouldn't like to go with them. ข้อต่อไปครับ ต่อไป คุณอยากไปข้างในไหม Would you like to go inside? Would you like to go inside? ใช่ ฉันอยากไปข้างใน Yes, I would like to go inside. Yes, I would like to go inside. ไม่ ฉันไม่อยากไปข้างใน No, I wouldn't like to go inside. No, I wouldn't like to go inside. หน้าต่อไปครับ ต่อไป คุณอยากไปข้างนอกไหม Would you like to go outside? Would you like to go outside? สมมติว่าเดินไปข้างในร้านแล้วนะครับ ไม่มีอะไรซื้อก็อยากออกไปข้างนอกร้านค้านะครับ ใช่ ฉันอยากออกไปข้างนอก Yes, I would like to go outside. Yes, I would like to go outside. ไม่ ฉันไม่อยากออกไปข้างนอก No, I wouldn't like to go outside. No, I wouldn't like to go outside. ข้อต่อไปครับ ต่อไป คุณอยากไปข้างบนไหม สมมติว่าไปเดินห้างนะครับ เห็นเขามองขึ้นไปข้างบนก็ถามเลยนะครับ Would you like to go upstairs? พูด upstairs เสร็จออกเสียงลมนะครับ Would you like to go upstairs? ใช่ ฉันอยากไปข้างบน Yes, I would like to go upstairs. Yes, I would like to go upstairs. ไม่ ฉันไม่อยากไปข้างบน No, I wouldn't like to go upstairs. No, I wouldn't like to go upstairs. ข้อต่อไปครับ ข้อต่อไป คุณอยากไปข้างล่างไหม Would you like to go downstairs? Would you like to go downstairs? ใช่ ฉันอยากลงไปข้างล่าง Yes, I would like to go downstairs. Yes, I would like to go downstairs. ไม่ ฉันไม่อยากลงไปข้างล่าง No, I wouldn't like to go downstairs. No, I wouldn't like to go downstairs. โอเค เสร็จแล้วครับนักเรียนวันนี้นะครับ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ